สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
มายืมรถนะบ่าว
<laughs>
รถเท้ามันข้อขาดพี่น้องเอ้ยทั้งมันเป็นข้อขาด
เถอะเนาะ
ข้อขาดตอนนั้นข้อขาด
สบายดีเด้อลุง
ไม่ออกเลย
เถอะ
สบายดีพี่น้อง
โดย บุกบ้านพ่อน้องมอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวดาว
เลย ใช้กระทังรถ
พาไปเอาเด้อลุงเอ้ยไผสิกล้าไปเนาะ <laughs>
อาย่างก่อน
เออย่างก่อนย่างก่อน
รถก็ได้ขี่รถไปก็ได้
หรือสิขี่รถก็ได้
เอาขี่รถก็ได้ฮะ ย่าง
โดย
รถก็เองเนาะ
พากันมายืมรถพ่อน้องมอดพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิพากันเอาเตียงเนาะเวลาเตียงแล้วเนี่ยเนาะ
เตียง ก็ได้
แค่เอาเตียง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ
พอได้ไปว่างหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
นี่
โดย ที่เถอะพี่น้องเอ้ย
มาตกใจฮะว่าจะมายืมรถไถพังฮะ
<laughs> มันก็มีแต่หัวว่าสิเอาไปนั่นได้
ว่ะ คือมีแต่หัวมันเลย
<laughs> สิ
แต่ก็เห็นว่าแน่นี่
โดยนี่นะห่มนี่เนาะห่มขี้เหล็กนี่
โอ้มันคือเผือแท้นี่
บ่ได้เอาสายพานขึ้น โถพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้ามา
ไหว
เอาแล้วใส่เลขอีกแล้ว <laughs> ห่วยว่าดาว
เลยว่ะไม่ไหวพี่โอ้พี่ว่ะ
ลิงล้มเลขมันได้คือกันได้กับอันรถอันนะเฮา รถเบาดาวพัด เพิ่นแก้ขี้ดินแล้วข้อมันขาดพี่น้องเอ้ย
ข้อขาด
เนาะ คอขาดก็เลย ใช้การบ่ได้ เลยมายืมรถพ่อน้องมอด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถอยหลังบ่โอ้ บางครั้งสิขับไปพี่น้องเอ้ย
ขับรถไถไปเอาถังพี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ถังไปอยู่บ่อนหนึ่ง
เอาทางมาก่อน
ถังไปยังหัวอยู่บ่อนหนึ่ง
โอ้คือแยกชิ้นส่วนนั่นนี่เนาะโอ้รถใหญ่มาเด้อเรา
เออ ฟาดเขาไปเอาน้ำ
สงกรานต์นี่บ่ต้องย้อมผมเลยพี่น้องเลย
ผมแดงแล้วนะ
<laughs> แดงแบบธรรมชาติเลย
เออ
มันออกมาตากแดดก็ร้อนอยู่เนาะ
เออ
แต่เขานั่งอยู่เที่ยงก็คือว่า
มันเริ่มสิฮ้อนแล้วได้ฮะว่าคันแนวนี้นะ
สงสัยอยู่เนี่ย ตอนอยู่เที่ยงมาคือพักกันหนาวๆเนาะ
เออ อยู่เพื่อนใกล้ทางกันนี่แหละพี่น้องขี้ฝุ่นหลาย
แมน
มีแต่ขี้ฝุ่น
ทีมกี่พุ่นเลยแหละพี่น้องเอ้ย หลังคาจากหลังคาสีขาวจะเป็นหลังคาสีแดงเลยนะ
<laughs>
ไปแต่ของเจ้าเนาะ
อยู่ไกลแน่ไกลแน่
ที่ไก่ถนน บ่ได้กินฝุ่น
มันบ่ทันพี่น้องเอ้ย จึงได้ยืมเอา มันบ่ทันเด้ อันมื้อกินดองก็ยืมอีกได้ คันนี้อีกได้ มื้อกินดองเนี่ย เออ ได้ยืมเลย แหก แหกได้ยืมแล้วก็ยืมอยู่หั่นแหละ
อยู่ออกมาเนาะ
เออ จอดอยู่นี่ก็ได้ กลับมาเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ละบ่าวแล้วมาขนเตียงซอยบ่าวดา จะลงฮ่มไผ่นี่แหละ เพราะว่ายามแลงมันก็แดดพอดีถืกฮ่มไผ่เลย
ม่วงแล้วเลย
ฮะ ม่วงกระสอ
ของเพิ่นบ่นั่นน่ะ
ฮะ
ของพระเอกเพิ่น
ถอยมา ถอยมา <laughs> น้ำไกลบ่ได้มันหนัก เออ
ขาด น้ำขาด
ได้รถพ่อน้องมอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้แก่ รถเจ้าของก็คอขาด เขาเจ้าให้เช่าโต๊ะตั้งในสุดได้เนาะ
หนักว่าซั่น <laughs> ว่าสองคน ระวังเอวหัก ระวังเอวเสียว่าซั่น <laughs> ระวัง ตอนแรกว่าสิเอาอันใบมะกรูดกับหัวข่ามาแว่ให้ว่ะ มาผัดบ่มีไผก็เลยอยู่ซอยร้านต่อ ไปเอาอยู่ไสอีกบัดนี้เฮ้ย
ไปบ้านเขียวอีก
ขี่รถอีดีมไปเด้อ
เออ บ่ยากเนาะ นี่มากระแจอยู่รถปุ๊
สิเมือเอาเตียงอยู่บ้านสีเขียวต่อว่าซั่น เฮาถ่าอยู่นี่ จักหน่อยผัดอยากเมือเอา เมือหับหนูน้อยเด้ จักหน่อยหนูน้อยเลิกแต่โรงเรียน รถนั่นน่ะบ่นั่นน่ะ รถไอ้หักบ่นั่นน่ะยาย รถไอ้หัก
นี่แหละรถมาบ่อย
เออ ไปทำความสะอาด
เจ้าอัน มาให้ชื่อให้เด้ นั่งแหน่นได้เสียงมาเขาแบบว่าเขาจะประหยัดเนาะเขาเจ้าเฮ็ด
ข่อยจะออนถ่านก็หลายดอกเนี่ย ถ่านนั่นนะฮะนั่นก็แม่น
เออแต่ปีแล้วตีก็ดังหั่นแหละ ปีแล้วจูดเอง
ดังตัว ดังตัวเก่าก่อน
แล้วเขาดังตัวใหม่ใช่ไหมเขาอาจจะเขาสิดัง
เขาจะไปแก้ใหม่อยู่ใช่เนาะ บุกสวนครัวหน่อยแล้วก็มีหยังแหน่ หมักถั่ว ก็ได้ว่าเขาจะสิไปอันเลื่อยไม้อย่างไร เอาไปแป้งซะบ่
เอาไปให้ก็เจ้าเห็ดใหม่มันหักเด่น
เออ ระบาไปก่อนละแต่ว่าอย่าว่าที่เจาะถากันอีกนะ
ปวดหาแล้วเขาขีดนี้มันละ เราเอากระเตามาขายอยู่เฮือนคนละ
มี
เตาเลย
พอดีแล้วเอาขึ้นโหลด
มีเตา
ถังก็มีถัง เขาซื้อมาใหม่
ยังเก่าเลยเนาะ มันยาวคือเก่าอยู่บ่นี่ เออจบเลยยาวแท้
หมักพริก
ตอกเด็กแก่จ้ะ โอ้ยเรียนแบบรถพ่วงแล้ว
ดกขนาดหมักพริกก็ได้
บ่ได้จะต้องหาเก้าอี้จังมา
ผักเสริมเจ้าใส่พุ่นยังยายคืองามนั่น
มีแต่โคตรมือเดียว
<laughs> มันหักอย่างงามเนาะผักอีเนาะ
แบบเครื่องเน่านะ
จะปลูกมองอันเฟื่องเน่า
เออเครื่องเน่านะ
เออ เขาจะมา ส่งเฮือนรถไถให้ บ่าวดาว เพิ่นเอาไปซ้อม
ใช่ก็ได้แป้นเจ้านะ
ตอนนี้สุเพิ่นสิมาเอาเตียงอยู่บ้าน อยู่ห้านสีเขียวต่อ
รับขึ้น มาแล้วไอ้รับขึ้น
เอารถไถแก่รถเฮือนรถไถ
ขับรถพ่วงบ่ผ่านว่ะ
<laughs> เตียงกับเตียงอันนั้นเนาะ เตียงหมอมี่เนาะ เตียงกับเตียงหมอมี่ รถไถหมอมี่อีก เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้ ไปพี่น้อง ผู้เจ้าเขาอยู่นอก เขาสิพาไปบุกทางในก่อน เสิร์ฟ งามบ่ กระเบื้องก็งามพี่น้องเอ้ย ลายกระเบื้อง สุหามาตอนน่ะ ช่างยังเฮ็ดอยู่ บ้านนี้เพิ่นเข้าไฟแล้วเลยเนาะ โอ้โห ติดพัดลมอีก อันนี้ห้องนอน ขออนุญาตเด้อ ส่วนลวดหน่อยหนึ่ง เพิ่นเข้าไฟแล้วเรียบร้อย ติดพัดลม อันนี้ห้องน้องเหนือนี่พี่น้องเอ้ย ทางนี้จะเป็นห้องน้องเหนือว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็พาน้องเหนือมานอนอยู่นี่ ช่างมาแต่เอาเฮือนรถไถไปซ่อมให้บ่าวดาว
เด้อ ช่างตีนแมวมาอีกแล้ว
หกล้อเนาะ มาแบบหกล้อเลย
เบิดทุกอย่าง โอ้ ยาวเด้อ เอาสูงไป
มื้อเช้านี่เพราะว่าหนาว สวยมาพัดฮ้อนเอาแล้ว พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดี